สวัสดีครับ วันนี้นะครับมา test กำลังวัตต์ Power Amp Class เอ บี สี่ Channel นะครับ AD Audio รุ่น AD สี่แปดศูนย์ นะครับ ห้าร้อย วัตต์ Max สี่ Channel นะครับ ตัวนี้เป็น Class เอ บี สี่ Channel นะครับ มาดู ฝั่งปรับเสียงนะครับ AD คล้ายๆกันนะครับ ผมเคย test ไปแล้วนะครับ รุ่นหนึ่งแต่ว่าจะเป็น อะไรไม่รู้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้แหละครับ แต่ว่าไส้ใน ไม่เหมือนกันนะครับ ก็มาดูฝั่ง rear นะครับ มี X over นะครับ High Pass Low Pass แล้วก็ Gain นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Jack Input ตรงกลางก็จะเป็น Output นะครับ ฝั่ง front นะครับ แล้วก็จะมี Jack Input Front นะครับ มี Gain front ก็จะมีแค่ High Pass Filter แล้วก็ Full นะครับ เลือกได้สองเลือกได้สองโหมดนะครับ มี High Pass กับ Full ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งขั้วต่อลำโพง กับสายแบตเตอรี่นะครับ ให้ฟิวมา ยี่สิบ แอมป์สองตัว นะครับ ส่วนตัวนี้บิดได้นะครับ บิดได้ นะครับ สี่ channel นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกาวนะครับ รีโมทแล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวเราก็จะมา test กำลังวัตต์ดูก่อนนะครับ เครื่องนี้ก็คือจะทำการ modify นะครับ เพิ่มกำลังวัตต์นะครับ แต่ว่าต้อง test กำลังวัตต์เดิมก่อน นะครับ ว่าวัตต์เดิมอยู่ประมาณกี่วัตต์ นะครับ test โหลดที่ แปด โอห์มก่อนนะครับ ไฟก็คือตามนี้เลยนะครับ แหล่งจ่าย มาดูคลิปนะครับ แปด โอห์ม คลิปอยู่ สิบแปด โวลต์นะครับ ไม่คลิปประมาณนี้ สัญญาณนะครับ ไม่คลิปไฟ นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบหกจุดสามจุดหนึ่งสาม กระแสกินอยู่ที่ สามจุดเก้า แอมป์ โหลดที่ แปด โอห์มนะครับ เรามาคำนวณ การกินไฟ สิบสามจุดหก คูณด้วย สามจุดเก้า ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับ กินไฟที่โหลด แปด โอห์มก็คือ ห้าสิบสาม วัตต์ ส่วนวัตต์ที่ทำได้ก็คือ สิบหกจุดหนึ่งสาม คูณ สิบหกจุด หนึ่งสาม หารด้วย แปด ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์ก็คือ สามสิบสอง วัตต์นะครับ โหลดที่ แปด โอห์ม ต่อไปนะครับ test โหลดที่ สี่ โอห์มนะครับ มาดูคลิปนะครับ ประมาณ สิบหก โวลต์ อ่า output อันนี้คลิปนะครับเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน output วัดได้ สิบห้าจุดหนึ่งเก้า นะครับ กระแสกินอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง แอมป์ ก็ เจ็ด จุด หนึ่ง นะครับ คูณด้วย สิบสามจุดหก ตัวนี้นะครับกินกำลังวัตต์อยู่ที่ เก้าสิบหก วัตต์นะครับ โหลดที่ สี่ โอห์ม ส่วนวัตต์ที่ทำได้ก็คือ สิบห้า คูณ สิบห้า หารด้วย สี่ นะครับ อันนี้นะครับกำลังวัตต์ โหลดที่ สี่ โอห์ม ก็คือ ห้าสิบหก วัตต์นะครับ สี่ โอห์ม ต่อไปนะครับ โหลดที่ สอง โอห์ม นะครับ โหลด สอง โอห์ม มาดูคลิปนะครับ อยู่ สิบสาม สิบสี่ โวลต์นะครับ คลิปประมาณนี้ เอาพุตนะครับ วัดได้ สิบสาม โวลต์นะครับ กระแสอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าห้า แอมป์ ก็ สิบเอ็ดจุด เก้าห้า คูณด้วย สิบสามจุดหก ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับ ที่กินโหลดที่ สอง โอห์ม ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง วัตต์ ส่วนวัตต์ที่ทำได้ก็คือ สิบสาม คูณ สิบสาม หารด้วย สอง นะครับ อันนี้กำลังวัตต์โหลดที่ สอง โอห์ม ก็คือ แปดสิบสี่ วัตต์นะครับ โหลดที่ สอง โอห์ม ต่อไป test bridge bridge โหลดที่ สี่ โอห์มนะครับ bridge สี่ โอห์ม อ่าสรุปนะครับ test load ที่ สอง โอห์มนะครับ power อ่าบิดนะครับ power มีปัญหา นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ power มีปัญหา นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ แก้ไขนะครับ แก้ไขแล้วก็ ทำการ modify นะครับ แต่ว่าจะซ่อมแล้วก็วัดไฟเดิม ตอนนี้ก็ยังคง ไม่ได้วัดไฟเดิมนะครับ ก็คือจะทำการ ซ่อมก่อนนะครับ ก็สำหรับการ test กำลังวัตต์นะครับ Power Amp AD Audio ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้ AD สี่แปดศูนย์ นะครับ สี่แปดศูนย์ สี่ Channel นะครับ เป็นคลาส เอ บี นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ